ดีด้วยครับกับชัยชนะของเพชรน้ำโขงครับ
สบายดี
สวัสดีครับนะครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหสร้างความตื่นเต้น เร้าใจให้กับทั้งแฟนมวยชาวไทยแล้วก็ชาวสปปลาวที่ชม ONE ลุมพินีในวันนี้
โดย
ตื่นเต้นไหมฮะมาชกในครั้งแรก
ตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นหลายนะ
แม่น
นะฮะแล้วมาเจอกับคู่ชกรายนี้ การเตรียมตัวของเราเป็นไงบ้างเตรียมตัวมานานไหม
โดยการเตรียมตัวก็เตรียมได้มา2 เดือน
2 เดือน
2 เดือนเต็ม
ร่างกาย 100% เลย
ๆ โดย
เคยเห็นคู่ชกคนนี้ต่อยไหม
เคยได้ศึกษาเบิ่งวิดีโอของคู่ต่อสู้
น่ากลัวไหม
ก็บ่
ไม่เท่าไหร่สู้ได้
โดย
แต่ว่าขึ้นมาเจอจริงๆนี่แล้วเป็นไงบ้างตื่นเต้นขนาดไหน
ได้ลงมือกันแล้วก็บ่ตื่นเต้นเลย
บอกตื่นเต้นเลยนะ
แม่น
ยกแรกโอ้โหโดนเข้าไปนี่เป็นไงบ้าง
ก็ออกอาการถูกมึนหน่อยหนึ่ง
มึน
โดย
นี่อยู่แล้วนี่โดนนับแปดหรือเปล่า
บ่จื่อ
จำไม่ได้แต่ว่าในช่วงของปลายยกแรกนี่เราต่อยเขาล่วงลงไป
โดย
นะแต่ถ้าเวลาถ้ายังไม่หมดยกนี่คิดว่าน่าจะชนะน็อกไหม
โดยชนะโดยชนะได้
น่าจะน็อกได้ ยกที่สองเกิดอะไรขึ้น
ยกที่สอง จื่อบ่ได้เลย
นะฮะ
จื่อบ่ได้
แต่ว่าเราก็เล่นงานเขาแพ้น็อกอ่ะ
โดย
นะฮะตอนนั้นเป็นไงบ้างเราตอนที่ต่อยเขาลงไปเราคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาอีกไหม
ตามเบิ่งสภาพก็เบิ่งคู่ต่อสู้ก็เมื่อยหลาย
อือหือ
คิดว่าคันถูกบาดนี้ก็สิบ่ลุก
ไม่น่าจะลุกนะโอ้โหแล้วก็ชนะด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
โดย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าได้โบนัสไปอีก 350,000 บาท คิดมาก่อนไหมคิดว่ามาชกรายการนี้อยากจะได้โบนัส
คิดมาแล้วว่าอยากได้ ต้องได้
ต้องได้นะต้องได้นะ จะเอาเงินเนี่ยไปทำอะไร
เอาเงินรางวัลนี่ก็ไปสร้างพัฒนาเจ้าของ เช่น ศึกษา เข้ายิมหรือว่าเล่นฟิตเนสให้กล้ามใหญ่
อือหือ
หรือจั่งซี้ หรือว่าส่งเสริมเจ้าของเรียนให้มีความรู้ เรียนภาษาหรืออิหยัง เพื่อพัฒนาเจ้าของต่อต่อไปเพื่อสิได้ไป
ครับ
ONE ใหญ่
อืมที่ค่ายของเราเนี่ยมีนักมวยเยอะไหม
ก็บ่หลายก็สี่ห้าคน
สี่ห้าคนสี่ห้าคนนี่ยังน้อยอยู่ป่ะหรือว่าไงฮะ ยังอ่อนอยู่หรือว่ายังไง
ก็ยังอ่อนอยู่ก็ยังบ่เก่งหลาย
อ๋อของเรานี่โตสุดแล้วนะไหม
แม่น
นะอยากจะมีคนมาต่อยในรายการนี้อีกไหม
รุ่นน้องอยู่ค่ายก็กำลังสิ
อยากจะมาอีกนะ
สร้างฟอร์ม แม่น สร้างฟอร์มขึ้นมา
อ่าฮะแต่ว่าเพชรน้ำโขงชกในวันนี้เสร็จเนี่ย คิดว่าเราจะต้องมีแก้ไขอะไรอีก
โอ้ หลายอยู่ ความแข็งแรงในการบ่หล่นและเบิ่งคู่ต่อสู้ให้ดี
อือหือ นะ ตอนเนี้ยมีทั้งแฟนๆมวยชาวไทยแล้วก็ชาวสปปลาวดูเราอยู่เยอะมาก
ໂດຍ
อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ໂດຍ ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທາງຝັ່ງລາວ ແລະ ຝັ່ງໄທ ທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ມາຕະຫຼອດ ຄັນບໍ່ມີ FC ທຸກມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີເພັດນ້ຳໂຂງທຸກມື້ນີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ผมขอถามอีกนิดนึงครับ ปกติเนี่ยที่เราซ้อมเนี่ยเราซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไรครับ
ຊ້ອມຢູ່ຄ້າຍມົງຄຸນເພັດ
อืม
ມົງຄຸນເພັດ
มงคลเพชร
มงคลเพชรค่ายอยู่ที่ไหนครับ
ຢູ່ວຽງຈັນ ຢູ່ ສປປ ລາວເລີຍ
คือเราซ้อมที่เวียงจันทร์เลย
ໂດຍ
ไฟต์นี้ด้วย
ໂດຍ
คือมาจากเวียงจันทร์โดยตรงเลย
ທຸກໄຟເລີຍ ເວລາຂ້າມ ມາໄທຊ້ອມແຕ່ຄ້າຍມາເລີຍ
เอาทุกไฟต์เลย โอ้ จนถึงทุกวันนี้แล้วชกมาประมาณกี่ไฟต์ครับ
ໂດຍ ລວມໆກໍຊິປະມານ 40 ປາຍໄດ້ 40 ປາຍ
อ๋อ40กว่า
ໂດຍ
ที่เรามาชกมวยหรือหันมาชกมวยนี่เพราะอะไรครับ
ເປັນກິລາທີ່ເຮົາມັກ ມັກແຕ່ນ້ອຍລະ ກິລາມວຍ
งั้นต้องมีที่มาทำไมเราชอบครับ
ເພາະມັກເວລາເຫັນລຸ້ນອ້າຍຕີ
อือฮึ
ແບບມັນເບິ່ງແລ້ວມັນເທ່ ເປັນແບບວ່າ
เหมือนฮีโร่ป่ะ
ເວລາ ແມ່ນ ເປັນຮີໂຣເດ້ ແບບຊະນະມາແລ້ວ ແລ້ວເປັນຮີໂຣເດ້
คุณพ่อชกมวยไหม
ບໍ່
บอลนะโอ้ชกคนเดียว
ແມ່ນ
แล้วเราเคยดูมวยเราชอบใครเป็นพิเศษป่ะ
ຊອບຊຸບເປີເລັກ
ซูเปอร์เล็กซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า
ກຽດ ໝູ່ເກົ້າ ໂດຍ
นึกว่าซูเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์
ເປັນ FC
<laughs> อ้าวทำไมถึงชอบพี่ซูเปอร์เล็กครับ
<laughs> ໂອ້ ມັກສະໄຕແຂງແຮງ ອອກ ອາວຸດຄົມ ໂດຍ
อือฮึ อืมแล้วเราเป็นมวยทรงนั้นหรือเปล่าครับ
ພະຍາຍາມເປັນແບບຊົງນັ້ນ ໂດຍ ເຕະຫຼາຍໆກັບສອກ
ซูเปอร์เล็กนี่ดูเขาชกนานหรือยังครับ
ໂດຍ ເບິ່ງໄດ້ມັກໄດ້ມາ 3-4 ປີລະ ເບິ່ງແລ້ວ
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวคลิปนี้ซูเปอร์เล็กอาจจะยังไงก็ต้องเผลอได้ดูมั่งนะฮะ มีอะไรจะฝากบอกถึงไอดอลของเราบ้างครับ
ໂດຍ ກໍຝາກເຖິງອ້າຍຊຸບເປີເລັກເນາະ ກໍຊິພະຍາຍາມເປັນຄືອ້າຍໃຫ້ໄດ້ ຊິໄປເຖິງຄືອ້າຍ ໃຫ້ໄດ້ແຊ້ມຄືອ້າຍໃຫ້ໄດ້
โอเคครับ
อ่ะโอเคครบครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอโทษ
นะ